สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้ากินข้าวกับตำบักหุ่ง กับปิ้งตับ <laughs> ปิ้งตับไก่จ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งตำเอง ตับไก่ซื้อมาจ้ะ กินกับผักบุ้งแล้วก็ ผักขาจ้ะพี่น้อง แล้วก็หน่อไม้ส้มเอามากินกับตำบักหุ่ง ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ข้าวเหนียวเอาไว้ทั้งไต <laughs> ปากเป็นแผลพี่น้องเอ้ยตำเผ็ดหลายบ่ได้เผ็ดซ้ำพอแซ่บ มาจากกินนำกัน กินคำใหญ่ก็บ่ได้พี่น้อง คำคำนี้เหงือกมันเป็นแผล อันนี้เป็นหน่อไม้ส้มเด้อจ้ะพี่น้อง ที่แรกว่าสิแจ่วล่ะ เหงือกเป็นแผลย้อนหยังวะติ แต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วล่ะจ้ะ แกงบักฟัก บักฟักมันได้เก็บความร้อนได้ดีเนาะจ้ะพี่น้อง ความร้อนมันแหม ซดเข้าไปป๊าดมันดาดเหงือกแหม จนว่าเหงือกพองเลยจ้ะพี่น้อง นี่แหละเหตุผลของการที่ว่า <laughs> ปากเป็นแผล คายน้ำกับบ่ทันแหม ก็เลยยำเข้าได้ครั้งเดียว เอาไปล้างต้ม ต้มคั้นน้ำส้มมันออกหน่อยนึง แจ่วก็แซ่บได้พี่น้อง กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ เอาฮ้อน เผ็ดตึงหน่อไม้ เผ็ดตึงตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งข่อยก็บ่ค่อยเผ็ดปานใดดอกจ้ะพี่น้อง แต่สิมาเผ็ดอันฮ้อนเอาอันหน่อไม้ส้มจ้ะกะเทิงแสบปากนำสุดท้ายนี้ก็สิลาพี่น้องไปละจ้าเบิ่งคลิปจบแล้วก็คันมักคันชอบก็กดติดตามกดถูกใจไว้ถ้าเบิ่งเล่นเบิ่งหัวในเด้อจ้ะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า